คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United นั้นกลับจากการเข้าแคมป์เก็บตัวที่จังหวัดสระบุรีแล้วนะครับพวกเขาก็มาซ้อมเข้มเลยนะฮะในช่วงเช้าวันนี้นี่เองครับที่สนาม SCG Stadium นะครับเพื่อเรียกความฟิตเรียกความพร้อมเพรียงกันในหลายๆเรื่องนะฮะทั้งความเข้าใจในเกมระหว่างตัวกุนซือและก็ตัวนักเตะเองนะฮะ ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าวันรุ่งขึ้นนะฮะคือวันพรุ่งนี้ก็จะมีเกมการอุ่นเครื่องกับวัวชนยูไนเต็ดที่จังหวัดสงขลานักเตะ กิเลนผยองของเราก็จะเดินทางไปด้วยเครื่องบินไปและกลับนะครับก็ทริปนี้ฮะ MTUTV ไม่ได้ตามไปด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะพยายามหาคลิปของการอุ่นเครื่องมาฝากสาวกกิเลนผยองให้ได้ครับตอนนี้ก็ชมภาพบรรยากาศของการฝึกซ้อมเข้มในช่วง 9 นาฬิกา 9 โมงเช้าที่สนาม SCG Stadium ไปพลางๆก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาสาวกกิเลนผยองของเราไปพูดคุยกับพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิวนะฮะหลังจากที่กลับมาจากรับใช้ทีมชาติยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่แป๊ะเลยล่ะครับวันนี้ก็เลยจัดบทสัมภาษณ์ให้สำหรับสาวกกิเลนผยองและก็แฟนคลับพี่แป๊ะไปชมกันเลยครับ
สภาพสนามดีขึ้นไหมครับแป๊ะ
ก็ดีกว่าตอนช่วง ฤดูกาลที่แล้วเยอะเยอะเลยครับเพราะว่า
อืม
จะ เนียนเรียบแล้วก็รู้สึกหญ้าจะแน่นแน่นดีกว่าเดิมเลยครับ
น่าเล่นเพิ่มมากขึ้น
ครับก็ เพิ่มความอยากซ้อม ขึ้นมาได้เยอะเลยครับ
<chuckles> ครับแล้วเป็นไงฮะกับโค้ชสลามิซ่าฮะแป๊ะได้สัมผัสเองเต็มๆแล้วหลายวันละ
ครับก็
อืม
เท่าที่ผ่านมา3-4วันก็
อืม
ตอนนี้ปัญหาก็อยู่ที่ การสื่อสารมากกว่าครับแบบ
อืม
การ สิ่งที่เขาถ่ายทอดมาอย่างเงี้ยบางที
อืม
เรานักเตะเรายังไม่เข้าใจในที่เขาสื่อสารมาครับแต่ว่า
อืม ครับ
ก็เท่าที่ดูเราก็ต้องพยายามที่จะศึกษาแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ครับผมว่าเขาก็ มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งในการทำทีมนะครับผมคิดว่าก็น่าจะดีครับตอนนี้ก็เป็นช่วงแรกๆด้วยก็เขาก็พยายาม
เออ
วางอะไรอะวางแนวทางที่เขาอยากให้เราเล่นอะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ต้องลองปรับเข้ากันให้มากให้เร็วที่สุดครับ
อาจจะดูเนี๊ยบระเบียบหน่อยไหม
ก็ ก็ประมาณนั้นครับก็ระเบียบนิดนึงครับตามมืออาชีพ
<chuckles> ครับ เท่า เท่าที่เหลือฮะเวลาเท่านี้ก่อนจะเจอเทโรอะน่าจะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับของทีมเรา
ก็อยู่ที่ ผมว่าน่าจะมีเกมให้เล่นบ่อยๆครับก็คือถ้าเกิดมีเกมให้เล่นบ่อยๆความสัมพันธ์ความการเล่นเป็นทีมการปรับเข้าหากันมันน่าจะเร็วได้เร็วกว่านี้ผม
อืม อา ครับ อา
แต่ถ้าในเทโลผมว่าก็น่าไม่ถึงร้อยก็คงเกือบๆอะครับก็มีเวลาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆกับ2 อาทิตย์เองก็ผมคิดว่าก็น่าจะทำให้เราพร้อมที่จะเจอ
อา ครับ อา ครับกองเชียร์เราแทบอดใจไม่ไหวแล้วกับการเปิดซีซั่นได้เห็น
ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับก็
เออ
ฤดูกาลใหม่จะเริ่มเรา ก็อยากให้มาร่วม เชียร์ร่วม ยังไงอะ เริ่มเดินก้าวแรกด้วยกันวันที่
อืม
7วันที่18ที่เราแข่งก็เป็นแมตช์แรกแล้วก็ต้องพยายามเน้นทีละแมตช์ทีละแมตช์ไป
ครับ อา
ทำ3ให้ได้3แต้มเป็นแมตช์เป็นแมตช์ไปครับก็
ครับ เพราะว่า
อยากให้ร่วมเชียร์ตั้งแต่แมตช์แรกไปครับผม
ปีนี้เรา Return of Champ นะ
<laughs> ก็ต้องพยายามกลับมาเอาแชมป์ของเรากลับขึ้นมาให้ได้ครับ
<laughs>